ลักษมีตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก คืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ นีลามเดินไปขอให้ลักษมีไปเรียกริชีเพราะอยากให้เขาพามาริชกาไปหาหมอลักษมีครุ่นคิดเรื่องมาริชกา นีลามถามว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ลักษมีปฏิเสธและเดินออกไปในขณะที่ริชีและอายุธเดินมาอีกทางเข้ามาหานีลามนีลามขอให้ริชีพามาริชกาไปพบหมอตอนบ่ายสองริชีบอกเขามีประชุมตอนบ่ายสองวันนี้อายุธดึงริชีไปคุยข้างๆบอกนี่เป็นโอกาสของเขาที่จะทำให้ลักษมีหึงลักษมีก็พากันกลับมานีลามถามว่ามีอะไรกันหรือเปล่าริชีบอกเขาจะพามาริชกาไปพบหมอมาริชกานั้นสำคัญกับเขามากกว่ามาริชกาตกใจบอกว่าการประชุมสำคัญสำหรับเขาริชีบอกการประชุมก็สำคัญแต่ว่าการดูแลมาริชกาสำคัญกว่าเขาจะพาไปหาหมอเองลักษมีสนับสนุนให้มาริชกาไปพบหมอกับริชีมาริชกาปลีกไปรับสายจากคีรันคีรันถามว่าเตรียมตัวแล้วหรือยังมาริชกาตอบว่าโอเคและวางสายคีรันสงสัยว่าทำไมถึงตัดสายอายุธคุยกับริชีว่าแผนเริ่มจะเข้าทางที่พี่สะใภ้เริ่มหึงแล้วริชีเข้ามาหามาริชกายืนยันที่จะพาเธอไปมาริชกาอยากให้เขาไปประชุมเพราะมีความสำคัญกว่ามาริชกาบอกนีลามว่าการไปพบหมอเธอสามารถไปกับคนขับรถได้เพราะเป็นเพียงแค่การตรวจสุขภาพเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเธอจะเครียดมากถ้าหากริชียกเลิกการประชุมครั้งนี้นีลามตกลงที่จะให้มาริชกาไปกับคนขับเพื่อไปพบหมอริชีตกลงและออกไปพร้อมกับอายุธนีลามขอให้ลักษมีจัดการเรื่องการตกแต่งทั้งหมดนีลามพลาไปลักษมีดึงชาลูที่กำลังเดินมาขอให้ชาลูช่วยจัดการทุกอย่างที่นี่เธอจะกลับมาก่อนที่งานมั่นจะเริ่มลักษมีก็รีบออกไปลักษมีวิ่งออกมาด้านนอกนั่งรถออโต้ตามรถมาริชกาไปคิรันโทรหามาริชกาถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่มาริชกาบอกเธอจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วขอให้แม่ไม่ต้องกังวลคิรันลงจากรถเห็นบาวินเดอร์กอดอกยืนรออยู่ตรงหน้าบาวินเดอร์เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับมาริชกาและลูกในท้องคิรันโต้เถียงและไม่ยอมบอกอะไรบาวินเดอร์โทรหามาริชกาได้ยินเสียงพนักงานต้อนรับด้านหลังพูดว่านี่คือโรงพยาบาลของเมืองเขาจึงได้ตามไปที่โรงพยาบาลอนุชการู้สึกหงุดหงิดกับสถานการณ์เธอนิวมาหาเธออนุชกาถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่นิวบอกเขามาที่นี่เพื่อดูแลเธอและดูว่าเธอยังต้องการความช่วยเหลือจากเขาหรือไม่อนุชกาเยาะเย้ยที่เขาหนีเธอไป ตอนที่เธอขอความช่วยเหลือจากเขาครั้งล่าสุดนิวบอกเขาเห็นว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอนุชกาบอกว่าอายุธมาที่นี่ขู่เธอไม่ให้เข้าใกล้ชาลูและเธอไปที่บ้านของชาลูเพื่อบอกความในใจของเธอแต่ก็กลับถูกไล่ออกจากบ้านหลังนั้นนิวถามว่าเธอต้องการให้ชาลูออกไปจากชีวิตของอายุธใช่หรือไม่เขามีหนทางอนุชกาบอกเธอต้องการจะให้ชาลูออกไปจากชีวิตของอายุธราโนเห็นชาลูยังทำงานอยู่ถามว่ากำลังทำอะไรทั้งที่วันนี้เป็นวันมั่นของเธอชาลูบอกนี่ก็เป็นครอบครัวเธอเหมือนกันราโนถามถึงลัศมีชาลูบอกลัศมีออกไปทำงานข้างนอกราโนคิดว่าลัศมีน่าจะไปทำเรื่องที่สำคัญจริงๆมาริชกาคุยกับพนักงานต้อนรับและได้รู้ว่าหมอจะไม่ตรวจสุขภาพให้หากไม่มีสมาชิกในครอบครัวมาด้วยมาริชกาเห็นบาเวนเดอร์ในโรงพยาบาลตัดสินใจพาเขาไปพบหมอในฐานะริชี สมีตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ นิวปลอมตัวเป็นคนส่งของเข้ามาในห้อง เขาเรียกชื่อชาลู ชาลูแปลกใจถามว่าเขารู้ชื่อเธอได้อย่างไร คนแปลกหน้าไม่ควรเรียกชื่อใครแบบนี้และเขาเป็นใคร นิวบอกไม่จำเป็นจะต้องรู้ว่าเขาคือใคร แต่เขาเป็นคนส่งสาร แจ้งว่าอย่าได้แต่งงานกับอายุธไม่อย่างนั้นจะต้องเสียใจ และถ้ายังรักชีวิตตัวเองให้ออกจากชีวิตของอายุธชาลูจ้องมองหน้าอีกฝ่ายก็โยนกล่องไปที่เท้าชาลู ชาลูตะโกนเรียกอายุธและวิ่งไล่ตามแต่นิวก็หนีไปได้ชาลูสงสัยว่าใครที่ส่งคนนี้มาอาจจะเป็นอนุชกา มาริชกาถามบาวินเดอร์ว่าเข้ามาที่นี่ได้อย่างไรหมอมาถึงถามมาริชกาว่าทำไมถึงไม่มาตามนัดวันก่อนบาวินเดอร์ถามอย่างกระวนกระวายว่าเด็กปลอดภัยดีหรือไม่หมอสับสนถามว่าเขาเป็นใครบาวินเดอร์พูดติดขัดบอกเขาเป็นลูกของหมอหันไปถามมาริชกาว่ามาริชกาเคยบอกว่าริชีเป็นพ่อของเด็กไม่ใช่หรือฝ่ายอนุชการอนิวอยู่เพราะเขาบอกจะไปเก็บชาลูให้อยู่ห่างจากอายุธเสียงกลิ่งประตูดังขึ้นเธอตกใจเมื่อเห็นเป็นชาลูอนุชกาถามว่าทำไมถึงมาที่นี่ชาลูเยาะเย้ยบอกเธอมาที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนกับอนุชกาเราไม่เคยคุยกันอย่างจริงจังสักครั้งวันนี้จะได้มานั่งคุยกันให้เต็มที่อนุชกาถามว่าชาลูคงจะกลัวนิวใช่หรือไม่ที่นิวไปขู่จนต้องวิ่งมาหาเพื่อสงบศึกชาลูรู้ความจริงจึงย้อนถามว่านิวไปข่มขู่เธออย่างนั้นหรือขอบใจที่ช่วยยืนยัน ขณะเดียวกันริชชีกับอายุธเข้ามาในห้องประชุมและเริ่มประชุมกันถามลูกค้าว่านัดประชุมกันวันพรุ่งนี้อะไรทำให้ต้องเลื่อนนัดมาวันนี้ฝ่ายลูกค้าบอกเป็นทางริชชีเองที่ติดต่อขอเลื่อนนัดริชชีเงียบและเริ่มดำเนินการประชุมต่อไปที่โรงพยาบาลมาริชกาโกหกหมอว่าชื่อจริงของบาวินเดอร์คือริชชีเขาเป็นพ่อของเด็กในท้องบาวินเดอร์ก็รีบช่วยยืนยันมาริชกาบอกเขาชื่อบาวินเดอร์แต่คนที่บ้านจะเรียกเขาว่าริชชีชื่อในเอกสารก็ใช้ชื่อริชชีทันใดนั้นคีรันโทรมาหามาริชกาบอกว่ากำลังจะไปถึงโรงพยาบาลเพื่อมาเป็นเพื่อนมาริชกาก็ยืนยันว่าเธอสบายดีขอให้แม่ไม่ต้องมาคีรันตกลงบอกให้มาริชกาหยุดเครียดเรื่องบาวินเดอร์สัญญาว่าเป็นเธอที่จะจัดการกับเขาเองมาริชกาวางสายหันไปมองบาวินเดอร์ที่ยืนคุยกับหมอคิดว่าบาวินเดอร์กำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่เกินกว่าที่เธอคาดไว้ชาลูขอบคุณอนุชกาอย่างเยาะเย้ยขอบคุณที่อนุชกาเป็นคนแย่ขนาดนี้เพราะนิสัยที่ไม่ดีของอนุชกาช่วยทำให้เธอได้ใกล้ชิดอายุธและครอบครัวเขามากขึ้นจึงประกาศอย่างมีความสุขว่าวันนี้เธอจะมั่นกับอายุธในตอนเย็นและยังยัดบัตรเชิญใส่มือให้ไปร่วมงานด้วยอนุชกาโกรธจัดฉีกบัตรเชิญย้อนถามว่ากล้าดีอย่างไรชาลูก็ยืนยันว่าเธอจะไม่กลัวอีกต่อไปมาเพื่อให้อนุชกาจะได้เข้าใจเรื่องนี้ให้ชัดเจนขึ้นจะได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงเอาชนะได้อย่างไรและเธอกับอายุธก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวเตือนให้อนุชกาอยู่ในขอบเขตและผลาไปอนุชกาแค้นทำลายข้าวของในห้อง ฝ่ายลักษมีเห็นมาริชกาเข้าไปด้านในกำลังจะตามไปแต่เจ้าหน้าที่ห้ามไว้บอกเข้าไปไม่ได้หากไม่ได้รับมอบหมายลักษมีครุ่นคิดจะทำอย่างไรก่อนหันไปเห็นเสื้อคลุมของหมอแขวนในห้องตัดสินใจปลอมตัวเป็นหมอโดยสวมเสื้อคลุมหูฟังและหน้ากากอนามัยและแอบเข้าไปข้างในภายในห้องของหมอหมอถามบาวินเดอร์ว่าเขาพร้อมที่จะดูการเคลื่อนไหวของทารกหรือไม่บาวินเดอร์พยักหน้ารู้สึกตื้นตันเมื่อได้เห็นวิดีโออัลตราซาวด์มาริชกามองเขาอย่างไม่สบายใจคิดว่าบาวินเดอร์ผูกพันกับทารกมากเกินไปซึ่งถ้าเกิดเขาเรียกร้องสิทธิ์ขึ้นมาทุกอย่างก็จะพังหมอแนะนำให้บาวินเดอร์จับมือมาริชกาเพื่อจะลดความตื่นเต้นบาวินเดอร์กุมมือเธอมาริชกาก็ยอมทำตามอย่างไม่เต็มใจพยายามระงับความหงุดหงิดของตัวเองลักษมีมองผ่านกระจกนอกห้องเห็นใครบางคนจับมือมาริชกาก็คิดว่าเป็นริชชีจึงผละออกไป โกรธที่เขาอ้างว่ากำลังประชุมอยู่แต่กลับมานั่งกุมมือมาริชกาทำไมไม่บอกกันตรงๆทำไมต้องโกหกตัดสินใจโทรหาเขาริชียืนมองอายุธพรีเซนต์อยู่หน้าห้องประชุมและตัดสายลัศมีสงสัยที่เขาตัดสายคิดว่าเขาโกหกจึงวิดีโอคอลหาเขาอีกครั้งริชีออกห้องเพื่อรับสายลัศมีกล่าวหาว่าเขาโกหกริชีสับสนพาเธอไปดูห้องประชุมพิสูจน์ว่าเขาอยู่ที่นั่นตลอดเวลาลัศมีตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด คืนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ริชีแสดงให้ลัศมีเห็นผ่านวิดีโอคอลว่าเขากำลังประชุมอยู่อายุธทักทายลัศมีต่อมาริชีออกมาจากห้องแกล้งเพื่อให้ลัศมีหึงหวงลัศมีบอกเธอไม่ได้หึงและตัดสายลัศมีคุ้นคิดว่าถ้าริชีอยู่ที่ประชุมแล้วใครกันอยู่กับมาริชกาลัศมีเดินออกห้องมาชนกับบาเวนเดอร์จนเขาทำยาหล่นทั้งสองพากันแปลกใจลัศมีก้มหยิบขึ้นมาแผงหนึ่งบาเวนเดอร์รีบก้มเก็บยาและดึงแผงยาจากมือลัศมีไปและผละไปทันทีลัศมีสงสัยว่าบาเวนเดอร์มาที่นี่ทำไมนิวนั่งดื่มแอลกอฮอล์อนุชกามาหาขอให้เขาไปกับเธอบอกพวกเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแยกอายุธกับชาลูนิวบอกเขาจะไม่ไปกับเธออนุชกาเถียงกับเขาเพื่อให้เขาไปกับเธอเพราะเขาสัญญากับเธอว่าจะช่วยนิวบอกตอนนี้เขากำลังพูดว่าเขาจะไม่ช่วยเธออีกต่อไปทั้งสองก็โต้เถียงกันเขาเตือนเธอให้ประพฤติตัวดีต่อเขาอนุชกาถามว่าเขาคิดว่าเธอกลัวเขาอย่างนั้นหรือเขาคิดผิดแล้วเธอไม่เคยกลัวใครเธอจะทำอะไรบางอย่างเพื่อแยกอายุธกับชาลูออกจากกันอนุชกาออกจากที่นั่นบาวินเดอร์สังเกตเห็นว่าลัศมีตามเข้ามาลัศมีหยุดเขาถามว่าเขาจะหลบเธอไปไหนและยาในมือของเขานั้นคือของใครบาวินเดอร์พยายามหาเหตุผลจะพลาไปลัศมีหยุดเขาขอให้เขาอย่าโกหกบอกเธอรู้ว่ายานี้สำหรับหญิงตั้งครรภ์บาวินเดอร์ถามว่าลัศมีอิจฉาเขาอย่างนั้นหรือถึงมาตั้งคำถามมากมายกับเขาลัศมีบอกเธอไม่ได้สนใจเขาเลยบาวินเดอร์ถามแล้วทำไมเธอถึงมาตั้งคำถามกับเขามากมายขนาดนี้ลัศมีบอกเพราะเธอรู้จักนิสัยของเขาเธอยังรู้ด้วยว่าเขาไม่มีภรรยาบาวินเดอร์บอกนี่เป็นยาของภรรยาของเพื่อนเขาและพาไป ลัศมีตัดสินใจขึ้นไปชั้นบนเพื่อพิสูจน์ลัศมีแอบหลบสวมเสื้อคลุมของหมอและในห้องหมอก็ถามมาริชกาว่าทำไมสามีเธอถึงยังไม่มามาริชกาบอกเขาไปรับยาแล้วอาจจะออกจากโรงพยาบาลไปแล้วหมอบอกเป็นไปไม่ได้เพราะมาริชกายังอยู่ที่นี่มาริชกาได้ยินดังนั้นก็คิดว่าบาเวนเดอร์อยู่ที่ไหนกันลัศมีเดินออกมาและมองผ่านประตูและไม่พบคนที่มาริชกาพามาลัศมีครุ่นคิดว่าคนที่พามาเป็นสามีของมาริชกาอยู่ไหนเธอก็นึกถึงบาวินเดอร์แต่ก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้บาวินเดอร์โทรหามาริชกาบอกว่าเขาพบกับลัศมีและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาริชกาเดินออกมาจากห้องเห็นลัศมีถามพยาบาลเกี่ยวกับคนที่มาริชกาพามามาริชกาเป็นห่วงว่าลัศมีจะรู้ว่าเป็นบาวินเดอร์